สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งคลิป Random นะคะ มาดูว่า ข้อความจาก Spirit ถึงคุณนะคะ ตอนนี้ถึงคุณตอนนี้มีอะไรบ้างนะคะ ข้อความ จาก Spirit หวังว่าคุณมีอะไรดึงดูดมา ขอให้โชคดีที่เจอคลิปนี้นะคะ Four of Cups ขึ้นมานะคะ อืม ช่วงเวลานี้เหมือนคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้ ความรู้สึกบางทีมันเป็นเหมือนแบบ เซ็งๆเนาะ หรือบางคนก็อาจจะตั้งใจที่จะทำสมาธิตั้งสติก็ได้นะคะ หรือเป็นช่วงที่เอาตรงๆ <laughs> คิดถึงอดีตนะคะ คิดถึงอดีต เดวิลขึ้นมา ช่วงนี้อารมณ์ ของเราเนี่ยต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อน <laughs> เดวิล ระวังในเรื่องของอะไรนะคะ เอ่อคุณอาจจะมีความโกรธนะคะ ฝังใจความเกลียดฝังใจกับใครสักคนอยู่ หรือว่าบางคนบางท่านนะคะ ผิดหวังอะไรมานะคะ ในอดีตนะเออ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบผิดหวังเสียอกเสียใจเสียความรู้สึกนะคะ กับการรอคอยใครสักคนนะคะ หรือว่าเพิ่งได้รับข่าวที่ไม่ดีมาอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ อะไรทำให้เรารู้สึกว่า มันได้แต่ในใจอ่ะมันคิดถึงสิ่งสิ่งนั้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึก เหงาเหงาหงอยๆบอกไม่ถูกนะคะ อ่ะ แต่รู้สึกว่ามันมีบางอย่างนะคะ ที่แบบรวดเร็วกำลังเกิดขึ้นกับคุณในช่วงที่คุณเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่ามันไฮไลท์มันคืออะไรนะคะ The Hierophant ขึ้นมานะคะ Seven of Swords ต้องบอกว่า ถ้าคุณสงสัยว่าเออมีพลังงาน toxic เนี่ยเกิดขึ้นไหมอย่างเงี้ยในช่วงเวลาเนี้ยถ้าคุณสงสัยนะคะ มี energy ของการทำอะไรลับหลัง นะคะ เกิดขึ้น นะคะ โดยเฉพาะชาวธาตุดินธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นในลักษณะของแบบความลับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลบันดาลให้เรารู้นะคะ หรือความลับไม่มีในโลกนั่นเองอ่ะ เออ ตรงๆนะคะ เพราะว่าใครทำอะไรเราก็ สิ่งสิ่งนั้นก็จะกลับไป อ่า เขาเรียกว่าจุดสมดุลเช่นเดิมนะคะ Queen of Wands ขึ้นมา บางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการงานนะคะ การงานที่รู้สึกว่าคุณจะต้องแบบแก้ไขปัญหานะคะ มีความวุ่นวายเกิดขึ้น มี energy ของการแบบ อิจฉาริษยาเกิดขึ้นบ้างในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยนะคะ ตาที่สามเปิดเห็นไหม จากการที่คุณจะได้รู้ได้เห็นความจริงอะไรบางอย่างนะคะ เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยดลบันดาลนะคะ ให้ให้คุณได้พบกับคำตอบนี้ เดี๋ยวหมอโบขอหาไพ่ Oracle อีกสำรับหนึ่งนะ ให้คุณ มาดูว่าสปิริตของคุณนะคะ สื่อสารอะไรนะคะ ผ่านไพ่ Oracle เนาะ นี่จะเป็นพลังงานของคนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้ คุณอาจจะเจอช่วงเวลาที่แบบทั้งเหนื่อย ทั้งท้อ ทั้งยากลำบากนะคะ มีความรู้สึกแบบสมมติเงินน่ะ ก็ใช้เงินเยอะ หาเงินยากอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ บางคนบางท่านแบบก็อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของเงินเข้ามาด้วยนะ อ่ะ มาดูหน่อย สปิริตสื่อสารอะไรถึงคุณคะ Blissful นะคะ Blissful ใบนี้ขึ้นมา คือความสุขนะคะ พลังงานของความสุขกำลังจะมานะคะ ก็เนี่ยเข้าช่วงของปีใหม่ไทยพอดีนะคะ จากนี้ไปคุณจะเจอกับความสุขแล้วนะ ฮอปนะคะ จงอย่าละทิ้งนะคะ พลังแห่งความหวังความศรัทธาของคุณ เพราะอย่าลืมนะคะว่าพลังแห่งความศรัทธาเนี่ยจะนำมาซึ่งความความจริงและก็ปาฏิหาริย์ได้นะคะ ความหวังนะคะ ทุกคนสามารถมีความหวัง ดังนั้นอย่าอย่าทิ้งความหวังความฝันของตัวเองนะคะ อ่า อันนี้คืออะไร E Evol Evolum ไม่ใช่ อ่ะ ใบนี้ขึ้นมา ตัวหนังสือแหม Inspiration นะคะ การสร้างแรงบันดาลใจ Passion แล้วก็ Manifest นะคะ สายกฎแรงดึงดูดมารวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ เออ สิ่งใดก็ตามนะคะ ที่คุณ Manifest หรือว่าคุณหวังไว้นะคะ แต่มันต้องเกิดมาจากความจริงใจความซื่อสัตย์หรือว่าเขาเรียกอะไรแรงบันดาลใจของคุณเนี่ย จงเชื่อมันเถอะนะคะ เพราะว่าความสุขมันเข้าใกล้คุณทุกทีทุกทีแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่สปิริตภายในของคุณต้องการจะสื่อนะคะ Imagine นะคะ ใช้ความเป็นแบบนั่นแหละ manifest นะคะ แล้วก็การ imagine ถึงสิ่งที่คุณต้องการและก็ปรารถนานะคะ นึกเห็นสิ่งนั้นภาพนั้นนะคะ ให้มันชัดเจน คุณจะได้นะคะ ถ้าใครที่กำลังทำอยู่นะคะ หรือว่าการทำ manifest หรือว่าเกี่ยวข้องกับการทำสมาธิหรืออะไรต่างๆนานานะคะ คุณใกล้เข้ามาถึงทุกทีแล้วเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน่อยนะคะว่าทำไมคุณถึงมาเจอคลิปนี้ เขาอยากให้คุณโฟกัสเรื่องอะไรช่วงเวลานี้นะคะ Two of Pentacles สิ่งที่คุณควรทำตอนนี้คือการปรับตัว ไม่ว่าก่อนหน้านี้คุณจะเจอกับเรื่องใดมาก็ตามนะคะ มีการปรับตัวเกิดขึ้น The High Priestess นะคะ ให้เชื่อในเสียงกระซิบภายในของตัวเอง จะมีเสียงนำทาง เขาเรียกว่า มีบางอย่างเรียกร้องนะคะ ให้คุณเนี่ย ได้รับคำตอบนะคะ จงเชื่อในแบบเซนส์ในลางสังหรณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่นำพาคุณไปนะคะ คุณได้รับความช่วยเหลือนะคะ Six of Pentacles ถ้าคุณเดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ คุณก็อาจจะมีการแบบใครสักคนมาช่วยเหลือแบบลับๆ หรือว่ามีคนแบบเขาเรียกอะไรนะเสน่หา <laughs> หรือคุณจะได้รับความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ อ่ะ Four of Swords สถานการณ์ใดๆก็ตามเนี่ยนะคะ ที่มันหยุดมันชะงักอยู่ต่อไปเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนอย่างเช่น อ่า Three of Pentacles มันเป็นการได้รับการสนับสนุนนะคะ คนอื่นจะเห็นในคุณค่าความสามารถในผลงานของคุณนะคะ ดังนั้นอย่าท้อแท้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ ทำงานหนักมาก ขาดการพักผ่อน นี่คือสิ่งที่คุณควรโฟกัส พักผ่อนนะคะ แล้วก็พยายามนะคะ ที่จะฟัง in เขาเรียกว่า intuition ของคุณเยอะๆ ในเรื่องของเสียงกระซิบ หรือว่าลางสังหรณ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ขอดูเขามาบอกอะไรเกี่ยวกับลางสังหรณ์ Judgment สิ่งใดก็ตามที่คุณแบบนึกอยู่ในใจมันใกล้มาถึงแล้วนะคะ สิ่งที่คุณนึกอยู่ในใจมันใกล้มาถึงแล้ว The Chariot ขึ้นมา บางคนรอคอยทางไกล รอคอยการเดินทาง รอคอยจะเจอใครสักคนเดินทางมาหาหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยนะคะ อาจจะมีข่าวอาจจะได้ข่าวก็ได้นะคะ Three of Cups ได้พบปะกับใครสักคนหนึ่งเพื่อนเก่าหรือว่าเพื่อนหรือต่างๆนานาก็ตามนะคะ คืออาจจะมีโอกาสได้สังสรรค์นะคะ ในช่วงเวลานี้นะ ก็แนะนำพักผ่อนด้วยนะคะ ไม่ใช่โอเวอร์มากไปเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ กำลังบอกอะไรคุณนะคะ จากพระพิฆเนศนะ พระพิฆเนศนะคะ สิ่งที่คุณควรโฟกัสนะคะ ปรับตัว แล้วก็ฟังนะคะ เสียงกระซิบนะคะ แล้วก็ความช่วยเหลือกำลังมา คนเก่าๆจะกลับมาไหมหมอโบ ถ้าเราคอยมาค่ะ คนเก่าๆก็จะกลับมาด้วย อันนี้นะคะ surrender จงยอมจำนนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อะไรก็ตามที่มันเป็นสถานการณ์นะคะ มันเป็นอะไรที่ถูก กำหนดไว้แล้วนะคะ นะ สีส้ม protection ได้รับการคุ้มครองนะคะ ได้รับการคุ้มครองที่ดีมากจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือ สิ่งใดที่คุณได้ลงทุนลงแรง หรือว่าได้สร้างสรรค์ได้ฝึกฝนนะคะ สิ่งนี้จะดีมากๆนะคะ เพื่อที่จะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ เขาเรียกว่า จินตนาการการสร้างสรรค์หรือว่าทักษะต่างๆนานาเนี่ยที่คุณจะนำพาตัวเองไปสู่จุดที่สำเร็จได้นะคะสำหรับใครที่เข้ามานะคะก็ขอให้คุณโชคดีมาดูว่า สิ่งที่เป็นความสุขของคุณมันคืออะไรนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้น อีกสามใบแล้วกันความสุขของคุณนะคะ คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะไลฟ์สไตล์ความสุขนะคะคุณจะมีความสุขกับตัวเองการเปลี่ยนแปลงนี้ได้มาถึงแล้วเป็นสิ่งที่คุณรอคอยการได้จบเราก็เริ่มต้นใหม่นะคะแล้วมีข่าวดีเข้ามาแทนที่นะคะ Nine of Cups กำลังมีคนนำข่าวดีเข้ามาให้ นะคะข่าวดีนี้ดีมากๆเลยต้องบอกเลยว่าดีมากๆนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าการต่างประเทศหรือว่าตำแหน่งงานนะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไปการันตีดวงดีของคุณว่าคุณได้รับความโชคดีนี้แล้วขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะขอให้โชคดีค่ะ